ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมที่ดินติดแม่น้ำน้ำติดน้ำติดคลองน้ำวันนี้ก็วันที่20นะ20 ธันวาคม
20 ธันวาคมค่ะ
พ.ศ.
64 ค่ะ
2564 ก็จะปีใหม่แล้วพี่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะ เนี่ยฮะน้ำทั้งปีนะเพราะมันออกมาจากเขื่อนเนาะน้ำทั้งปี เนี่ยถ้าหน้าน้ำแล้วน้ำก็ไหลเลยเนาะ เนี่ยฮะเนื้อที่1 ไร่
1 ไร่ 48 ตารางวา
วันนี้มากับคุณปูวันนี้พามาชมด้านหลังแปลงก่อน
สวัสดีค่ะพบกับปูขายที่ดิน วันนี้เรามาที่ดินติดแม่น้ำจังหวัดนครนายกนะคะอยู่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อือฮึ
ที่ดินจำนวน1ไร่ 48 ตารางวาขายยกแปลงราคา
อือฮึ
3,500,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ต่อรองได้ไหมนี่
ราคาต่อรองได้ไหมเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของที่ได้ค่ะ
ค
อยากใกล้อยากใกล้ไหม
ุณครับ ที่ดินแปลงนี้
ที่เป็นโฉนดนะคะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่
ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
เจ้าของขายเท่าไหร่ครับ
เจ้าของขายยกแปลง 3,500,000 บาทค่ะ ยังไงสนใจนัดดูที่ได้ตลอดนะคะยินดีรับโทรศัพท์ตลอดเลยค่ะตอนนี้เรามาด้านหน้านะคะเราพามาชมด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ หลักมันจะมีอยู่ตรงนู้นนะคะจากนี่ไปถึงตรงนู้นด้านหน้า ว่าง ยาว30 เมตรค่ะ30 เมตรอันนี้พาหอยหอมด้วยนะคะ
วันนี้
วันนี้คนสวยเจอกัน
ที่ดินแปลงนครนายกค่ะ วันนี้มาที่นครนายก
มาพามาดูแดนฮะดูแดน
เสาอยู่ซ้ายนน
นี่ฮะแดนก็เสาตัวนี้ฮะ
ต้นไหนคุณสมานนี่ใช่ไหมคะ
นี่ต้นที่ลม
อ๋อต้นที่ล้มคือต้นนี้คือแดนนะคะ
แดนนี้ตรงไปเลยฮะตรงไปหาคลองน้ำนะฮะ
มันจะมีเสาลงไปเลยนะคะเรื่อยๆไล่ลงไปนะคะ
ไล่ลงไปกอไผ่นะเฉียดกอไผ่ไปเลยฮะกอไผ่ของเขานะไม่ใช่ของเรา ประมาณนี้ แล้วก็
ที่ดินจำนวน1ไร่ 48 ตารางวาค่ะ ขายยกแปลง 3,500,000 บาทตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อันนี้ที่ดินกว้างก็ติดลาดยางแบบนี้นะพี่เนาะนี่เลยก็ประมาณ30 เมตรเนาะ
นี่ก็อยู่ใกล้เกิด
เดี๋ยวทางโค้งๆหน่อยก็
ใช่ใกล้เขื่อนค่ะแต่
ในพื้นที่มีต้นอะไรมั่งมีอะไรมั่ง ไปดูมีผลไม้
ขนุ นหนึ่งกระท้อนหนึ่ง
มี
อันนี้อะไร
มะยงชิด
ฮะมะยงชิดสามต้น
มะยงชิดแล้วก็ มะยงชิดเท่าไหร่นะคุณสมาน
สามต้นแล้วก็มีต้นยางใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
พาไปดูดิ
มีต้นยางเลย
ต้นยางใหญ่
ต้นยาง
อันนี้ไม่ยงชิดใช่ไหม
ใช่มะยงชิด
ออกดอก เราออกดอกเลยค่ะ
กำลังจะออกผลผลิตแล้วนะคะมะยงชิด อันนี้คือจะเป็นต้นยางใหญ่หน้าที่ใช่ไหมคะ มี2-3 ต้นนะคะ
โอ้ออกดอกเต็มเลย นี่ฮะมะยงชิดกำลังออกดอกแล้ว แล้วก็มีในพื้นที่ของเรา
ต้นยางใหญ่
ต้นยางใหญ่ค่ะ แล้วก็มีต้นสักนะคะที่เป็นแถวอยู่เรียง
3ต้น
คุณสมานจอดรถบังจะมีต้นสักอยู่นะคะ
อ่าฮะเรามีต้นยางอยู่2ต้นเนาะ
สามที่ครับไม่ใช่เหรอคะต้นนี้ต้นเดียวไม่ใช่
สองต้น อันนี้มะปรางฮะมะปรางใหญ่
อ๋อมะปรางใหญ่
อันนี้ในพื้นที่ของเราก็นี่เลยมาพาไปชมดิ
ขอโทษที
ด้านแดน
เสาอยู่เสา
ด้านหน้าติดทางสาธารณะลาดยางด้านหลังติดคลองน้ำครับ
ใช่ค่ะด้านหลังติดคลองน้ำนะคะ
นี่ ด้านนี้ก็จะไปเขื่อนได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะนี่ห่างเขื่อนประมาณ2
ไป
กิโลเอง นี่ฮะแดงก็ได้อยู่ประมาณนี้
เสา
เสาอยู่ประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้นะ
นี่ค่ะ
นี่ก็ตรงไปหานู่นเลย
ไปหาคลองน้ำเลยนะคะ
ไปหาคลองน้ำเลยฮะ ตรงไหนครับตรงไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะเสาแดงอยู่นี่
อ๋อตรงนี้เหรอ
นี่ค่ะคุณสมานนี่ค่ะ
อ๋อ
เลาะลงไปนะคะ
นี่คือเสาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ ก็ตรงไปหานู่นเลยลำธารเนาะ
ให้ดูต้นแคต้นแค
ในพื้นที่ นี่เลยสวยงามฮะมีต้นยางใหญ่ฮะ เนี่ยหน้ากว้างประมาณ30 เมตรอะเนาะแล้วก็ กล้วยด่างฮะกล้วยด่าง <laughs> อันนี้ในพื้นที่ของเราก็ถมมาแล้วประมาณ2 งานเนาะ ถมไปแล้วฮะนี่ฮะที่เห็นรถจอดเนาะ นี่ถมไปแล้วด้านหลังก็ติดคลองน้ำ
ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ
ฮะก็คลิปนี้
อยู่ไม่ไกลจากเขื่อน
คลิปนี้ก็เดี๋ยว มันมองไม่เห็นเนาะ คลิปนี้ คลิปนี้ก็มาเดี๋ยว อ้าวปิด
ยังไงสะดวก
สนใจติดต่อ
สนใจติดต่อคุณหอมก่อนเลยค่ะ
090 ค่ะ 378 6752
คุณโป
ก่อนปิดนะคะที่ดินจำนวน1ไร่48ตารางวานะคะขายยกแปลง 3,500,000 บาทค่ะตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกสนใจติดต่อ 0924914374 ค่ะ ยังไงฝากแปลงนี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะที่ดินสวยมากค่ะอยู่ในความเจริญทุกอย่างเลยค่ะเดินทางสะดวกสบาย
น้ำไฟประปาครบนะนี่นะ
ครบทุกอย่างเลยค่ะ
ไฟฟ้าก็อยู่ข้างด้านหลังนี่เห็นเสา
นี่ค่ะไฟฟ้าน้ำประปาก็มีท่อตรงนี้
อันนี้เนื้อที่อยู่ที่
ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
ฮะ
สนใจติดต่อ 0924914374
โอเคครับผม
ยังไงขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะยังไงวันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายค่ะ
เลยเข้าไปในบ้านน้องที่มันมีท่าเรือเขาแก่น ที่ล่อง พี่เลนผมไม่มุงหลังคาต่อเด้อ สวัสดีครับ
พี่หลิมกาแฟไม่หมดนะอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเจ้าก็ผมไม่มุงหลังคา ไม่ว่ากัน